เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทุกคน มาชม มาชม <laughs> มาชมนะคะ มาชม มาชมพ่อทำสวนนะคะทุกคน ตื่นเช้ามา เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้พ่อทำแปลงผักไปแล้วนะคะ ก็คือแปลงแตงกวานั่นเองเนี่ยค่ะ ที่ขุดเป็นแปลงๆ แล้วก็ เรียกว่าพ่อเอ่อหยอดเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะคะ ในเช้ามานี้พ่อก็ต้องกั้นสแลมนะคะ เนี่ยกั้นล้อมรอบเพื่อที่จะไม่ให้น้องไก่เข้ามาก่อกวนเมล็ดผักนะคะ นี่รักจังก็จะช่วยพ่อทำนะคะ ตอนนี้เตรียมสแลมมาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เตรียมสแลมมาแล้ว เดี๋ยวก็จะกั้นล้อมรอบไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะตั้ง กล้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะกั้นสแลมช่วยพ่อแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วนะคะ แดดกำลังมาแล้ว ลุย จับสแลมช่วยพ่อนะคะ เพราะว่าสแลมนี่ก็ยาวพอสมควรแล้วเราเก็บเอาไว้ม้วนเอาไว้ไงคะ เขาก็จะพันกันแบบนี้ค่ะ <laughs> ต้องมาขี้ต้องมาคลี่กระจาย อ่า ต้องมาคลี่กระจายออกมานะคะ เพื่อที่จะ ให้เขา อ่าใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ลากมาไว้ก่อนนะคะ คลี่ให้เขาออกมาเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะใช้งานได้นะคะ รักจังก็ไปเตรียมเชือกฟางมานะคะ มา ให้พ่อนะคะ ก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะให้พอดีนะคะ ในการใช้งานนะคะ ยาวเกินไปก็เหลือเยอะนะคะ สั้นเกินไปก็ไม่พอในการรัดนะคะ <laughs> พ่อก็ รัดสแลมไว้กับเสานะคะ รักจังก็ช่วยตัดแล้วเดี๋ยวรักจังก็จะมาช่วยจับสแลมเพื่อที่จะ เนี่ยค่ะช่วยกันนะคะ ต้องดึงข้างบนให้ตึง แล้วก็ดึงข้างล่างให้ตึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มี ความหย่อนของผ้าสแลมนะคะ ถ้าหย่อนแล้วเวลาลมพัดตีนะคะ หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลมพัดตีเขาก็จะหย่อนไป แล้วก็น้องไก่อ่าถ้ามีช่องหย่อนนะคะ หมายถึงว่าสแลมหย่อนนิดนึงนะคะ น้องก็จะมุดเข้ามาได้ ตึงก็ต้องให้ตึงๆนะคะ เขาเรียกว่าดึงข้างบน ดึงข้างล่างให้ตึง แล้วก็ผูกตรงกลางอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องทำอย่างแน่นหนาเลย จริงๆ เชื่อไหมว่ารักจังอ่ะ ไม่ได้ชอบการที่จะกั้นล้อมผักแบบนี้นะคะ ดูแล้วมันขวางขวางตาเราเนาะ เวลาเราจะชมผักชมสวนเนี่ย มองไปก็จะเห็นสแลมกั้นเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าพ่อก็ยังเลี้ยงน้องไก่อยู่นะคะ แล้วพ่อก็ยังอยากจะปลูกผักอีกอะค่ะ ทุกคน คิดดูเอาว่าถ้า <laughs> เป็นแบบนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้ถูกไหมคะ ก็ต้องล้อม ขนาดล้อมนะคะ ทุกคน บางทีน้องไก่เขาก็มุดตามลูกไง เพราะลูกของเขาเป็นลูกตัวเล็กๆใช่ไหมคะ เขาก็จะมุดใต้สแลมเนี่ย บางทีมันจะมีช่องว่างนิดนึงอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ว่าจะตึงเป๊ะ ไม่สามารถมีอะไรเล็ดลอดได้ เพราะว่าพื้นดินน่ะ มันไม่สม่ำเสมอ มันไม่ราบเรียบไงคะ ทุกคน บางทีมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ยค่ะ ในส่วนที่สแลมชายเนี่ยมันไม่ชิดน่ะ มันก็จะน้องไก่ก็จะมุดเข้ามาได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ